อัปเดตข่าวลิซ่าครองตำแหน่งหลักอาณาจักร LVMH หรือไม่ ลิซ่าญาญ่าพูดไทยกลางงานแฟชั่นโชว์ปารีสมาฟังกันค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวความปังปุริเย่จับตากันต่อ อย่างที่ทราบกันว่าวันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมา น้องลิซ่าได้ปรากฏตัวกับ ParisFashionWeek สองพันยี่สิบสี่ กับแบรนด์ LouisVuitton นะคะ เราก็มารอดูการประกาศอย่างเป็นทางการ ว่าแบรนด์ LouisVuitton นะคะ จะให้ตำแหน่งอะไรกับน้อง LISA Blackpink แฟนๆ มีการคาดเดากันค่ะ ว่าลิซ่าอาจจะได้ครองตำแหน่ง จี บี เอ Global Brand Ambassador นะคะ อีกหนึ่งตำแหน่งในเครืออาณาจักร LVMH ถ้า LouisVuitton ประกาศอย่างเป็นทางการว่าลิซ่าคือ Global Brand Ambassador ลิซ่าก็จะครอง สาม จี บี เอ นะคะในเครือ LVMH Global Brand Ambassador Celine Global Brand Ambassador Bulgari และ Global Brand Ambassador LouisVuitton ในอนาคตค่ะ แฟนๆ ต่างชี้บอกว่า LouisVuitton เริ่มเลยค่ะ ซึ่งแฟนๆ นี้ต่างก็ได้มีการแชร์กันบนโซเชียลมีเดียนะคะ หลังจากที่ลิซ่าได้ปรากฏตัวกับ LouisVuitton LouisVuitton ก็ได้กลายเป็นหัวข้อที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดทางออนไลน์ ขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งบนหมวดหมู่แบรนด์แท็กนะคะ ลิซ่าก็ได้ครองเป็นอันดับที่หนึ่งในช่วงคนดังใน ParisFashionWeek ทาง ParisFashionWeek ระดมทุนได้มากกว่า หกจุดหนึ่งสอง ล้านดอลลาร์ ในมูลค่าสื่อ อี เอ็ม วี ผ่าน Instagram ที่ถูกคำนวณเพียง ยี่สิบสอง ชั่วโมง ผู้อิทธิพลได้รับการกล่าวถึงมากที่สุดครองโดยลิซ่า นักออกแบบได้รับการกล่าวถึงมากที่สุดแบรนด์ LouisVuitton แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องที่มากกว่า หนึ่งจุดแปด ถึง สอง ล้านทวิตในระยะเวลาอันรวดเร็วค่ะ ตลอดระยะเวลานะคะที่มีการเริ่มงาน ParisFashionWeek ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง ห้า มีนาคม ก็มีเหล่าคนดังนะคะ มาทุกแบรนด์มารับชมแฟชั่นโชว์ที่ปารีส ทั้งเอเชีย ยุโรป อเมริกา มีแต่ระดับตัวแม่ตัวดังนะคะ ในวงการบันเทิงทั้งนั้นค่ะสำหรับ LouisVuitton ก็คือมีคนดังออกมามากมายนะคะ ในส่วนของแบรนด์ได้มีการทำคลิปวิดีโอออกมา ลิซ่าก็ได้สร้างปรากฏการณ์ มียอดวิวบน ไอ จี นะคะของ Reels ไอ จี ค่ะมียอดทะลุเกิน ยี่สิบสาม ล้านเป็นที่เรียบร้อย และยอดคนดูบน TikTok อีก เก้า ล้านวิวนะคะ หลังจากที่ได้เข้าร่วมงานกับ LouisVuitton อย่างเป็นทางการ คือออกงานมาได้แค่ สอง วัน ก็ทำรองเท้ากระเป๋าขายหมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่แค่การเรียกน้ำจิ้มเฉยๆค่ะ ยังไม่ได้มีการประกาศ จี บี เอ อย่างเป็นทางการ ก็สามารถขายหมดนะคะ เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงที่น้องลิซ่าได้ใส่ร่วมออกงานเท่านั้น ไม่เชื่อก็ถาม Google ดูได้ค่ะ และสุดท้ายค่ะ เรามาพูดถึงกันหน่อย เรื่องนี้สื่อไทยต่างก็ตีข่าวกันหนักมากนะคะ ระหว่างโมเมนต์น่ารักน่ารักค่ะ สองคนไทยโคจรไปเจอกันที่ปารีส ระหว่าง LISA Blackpink กับญาญ่าอุรัสยา นางเอกชื่อดังประเทศไทยของเราค่ะ ที่ญาญ่านะคะ มีตำแหน่งเป็น House Ambassador ในประเทศไทย ที่ได้เดินทางไปรับชมแฟชั่นโชว์กับคอลเลคชันครบรอบ สิบ ปี ของนิโคลาเกสเกียค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์ด้านเสื้อผ้าสุภาพสตรีของ LouisVuitton ก็ได้เห็นโมเมนต์น่ารักๆนะคะโอบกอดทักทายกันอย่างสนิทสนม และที่สำคัญคือพูดคุยกันเป็นภาษาไทยด้วยค่ะ สิ่งที่ทุกคนแฟนๆเห็นแล้วต่างก็กรี๊ดดังหนักมาก เป็นโมเมนต์ที่พี่ยาย่าและลิซ่าได้เจอกัน ทั้งยิ้มทั้งเขินนะคะ สุดจะเอ็นดูไม่ไหว คุยเป็นภาษาไทยณ ปารีสแฟชั่นวีคซึ่งน้องลิซ่าก็เอ่ยปากชมพี่ยาย่าว่าสวยจังค่ะ ทางด้านพี่สาวก็ตอบกลับนะคะ พูดคุยกันก็พูดว่าจะไป after party ไหมคะคืนนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ พูดคุยกันเป็นภาษาไทยดูแล้วก็น่ารักมากๆ ชื่อเสียงคนไทยอิทธิพลชื่อดังระดับโลกไปเจอกันที่ปารีสแฟนๆเห็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็ใจชื้นใจฟู สามร้อยเซนเช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ